โบทเป็นหยังโบทออกมา เป็นหยัง
ที่นี่ไม่อยากถึงกับบ้าน
หนูไม่อยากทำการบ้าน
เพียบเพียบ ก็เพียบ
เพียบเพียบ เพียบเลยเหรอ
ใช่
ไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหวทำไงดี ไปลาออกเหรอลูก
ไม่ ใช่จะลาออก
<laughs> ไปลาออกจากโรงเรียนเหรอลูก
ใช่
เออ ดีเหมือนกัน
ลาออก
มานอนอยู่ที่บ้านเฉยๆเนาะ
ใช่
หนูก็เรียนออนไลน์ไง ไม่ชอบเหรอ ชอบ ไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบปะดีๆคราวก่อนบอกว่าชอบ
อ๋อไม่รู้
ชอบเรียนแต่ไม่ชอบทำการบ้านเหรอ
หนูไม่ชอบเลี้ยงด้วยหนูไม่ชอบในบ้านโอเค
หนูไม่ชอบเรียนด้วยไม่ชอบทำการบ้านด้วย
อืม
ออกมาทำงาน เดี๋ยวหางานให้ทำเอาไหม
งานอะไร
งานกรรมกร
ต้องก่อนเหรอ
<laughs> ไปทาสีข้างล่างปะ ไปช่วยพ่อทาสีไหมล่ะ โอเค <laughs> ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ดูไหม ดีไหม ชอบไหมลูก
ใช่
ชอบไหม ทาไป เป็นไร
โอ้ย
ไหวไหม
โอ้ไม่ไหวตัวใหญ่มาก
อ่ะ มาจุ่มสีใหม่ เอาจุ่มสีใหม่แล้ว อ่า ตามไป โอ้ยเบาๆหกแล้ว เบาๆ
Wait, can you stop on the down?
อะไรนี่ เห็นป่ะโบ๊ทหกไปทางโน้นแล้วหกอีกนะ
Oh my god. It's like,
อื ม
oh my god.
มา
Okay, let's go work. You're ready.
ไป
Oh, it's cool. I don't know. I can what? What?
ชอบไหมทาสี
ใช่
ใช่ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบ
ทำดีๆ
ขอเช็ดได้
วันนี้วันนี้ทาทั้งวันเลยนะ ทาให้เสร็จนะครับ
โอ้
เอา
โอ้ย
ทำไหวไหม
โอ้โหยังไม่ไหว
ทำไม่ไหวจะไปเรียนหนังสือไหม
ไม่
ไม่เรียน จะทาสีใช่ไหมลูก
ใช่โอ้
โอเค ทาไป ทาไป อยากทา ทาไป
โอ้โอ้โอ้
ขยับที่ด้วย ขยับมาทางนี้ ข้างบนสูงๆด้วย อือฮึ ถู ทาไป ได้ดิ
Ah, maybe
เบาๆนะ
Okay.
อือฮึอือเบาๆอือฮึเอายัง เออไป
Okay, wash wash.
ถือดีๆถือดีๆทาให้เรียบร้อยหน่อยทาให้เรียบร้อยด้วยทาให้สวยๆ
What?
เห็นไหมเป็นเส้นอ่ะเป็นกองอยู่เออทาไปทาขึ้นทาลงไปทำไป
Try do this.
ขยับที่ด้วยนะเอาทาสวย
Okay. You want to more box?
ๆฮะ
You want to more box?
โอเคเอาไป
Okay.
เหนื่อยยังลูกยังได้อยู่นะอ่ะทาไป
Wash wash.
โอ้ยเบาๆ
Sorry, you let down fall. Okay, now come. I think I think we want for for the morning.
โอเค
Oh, why is point sideways?
Looking something เอา go เปลี่ยนที่ด้วยเปลี่ยนที่ด้วยท่าตะหมองเกาเออทาไป
Oh, shit again.
เอาถูให้เรียบร้อยเอ้ยทาให้เรียบร้อยด้วย
Oh, yeah, fine, but smearing. It's so heavy. Oh my gosh. God. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh, my arm is broken.
เปลี่ยนที่จะทาที่เดิมทาที่เดิมได้ไงลูก
Oh my god.
บอด อย่าไปท่าหมองอื่นน้ำมันท่า
Oh.
ท่าตาหมองเก่าไม่สู
Oh God.
ผู้ใดสะกกดาก
ไม่เน้น
บนนั่นแหละสะกกดาก <laughs> อย่าท่าแต่หมองเก่าขาวอยู่แต่หมองเดียวอย่ามาท่าหมองอื่นนั่งเร็วๆเห็นมันมันขาวอยู่หมองเดียวลูกเห็นบ่
Well, I already the, the white one.
เออถูหมองอื่นนั่นทาไป
Oh, okay. Oh yeah, I'm actually done. Now your turn.
My turn.
Yeah. I almost Okay.
<laughs>
Okay.
No, no, no. Put it in the in the tray, in the tray. ไปวางที่ถาด Put it in the tray. Yeah, tray.
Wait. Wait. Okay, that's down from the
ถาด No.
Okay. Okay, I'll sit on my chair. Woohoo! Okay, you do your best. Okay, I, I, I know you can do your best. What my own side. Wow.
Oh my God.
Huh?
I'm dirty.
You did it?
Yes.
You mean you, you did it like a moon? <laughs> You did it like a moon. Uh, uh,
What is moon? แปลว่าอะไร
a, uh, a, a moon. A moon. Like a,
พระจันทร์เหรอ
huh?
พระจันทร์เหรอ
Yeah, Jan. Oh my god, I did it. This is so cool. I guess my hand gonna there's finger on my head. Oh my god. My god, prediction. Hi, I thought you get waited. Okay. Okay. Oh yeah, don't don't broke this. I I, I believe you. Don't broke. Wow. Wow, what is this down? Okay, okay, you can do this. Don't form. And don't broke this, you might get trash. Okay. Uh, do it. Ha ha ha! I wonder what to do this.
น้ำตาลสวย
I, I can do this. Uh, okay, let's do this. Huh. Perfect. How you with that working? We did. And yeah. Okay, I went for it. Then we do this. Then we do this. Fish, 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 fish. Fish, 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 fish. Okay. Get Wait, what? Uh,
And high concentrate in the tray.
um, mommy, why, why you put this one into the this one?
Yeah, because the tray is getting dry. It's high concentrate, so I will take it.
Oh. With do this. Ah, that one. Ah, sure is. Ah, sure is. Sure is, sure is. All right. Oh yeah. Wow. Ooh.
โอ้หยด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  not too much.
Sorry.